สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องสายร่าฟิชซิ่งครับ วันนี้ จะพาไปเบิ่งงาน รถสิบล้อครับ รถสิบล้อแก่ดินครับ ทีมงาน รถลำเพิ่น รถเพิ่นคาครับ โอ้มืดครับ มาเด็ก คนเขาครับคน
งานพอในสางบ้านหัวยางมันบอกว่า มันมีมันจะอยู่
บอกไม่มีรู้จักอยู่ดอกว่าบ่อดินดำโกบักคำ เอ้ยโกกันโกบักข้อไงนี่ไง
โอ้รถไถ พอครับสองเผาลึงว่าขึ้นเลยครับ
ครับ
รถกะ
อ่านมาเอารถขึ้นให้บักยันได้ไหมยังครับ
สิบล้อครับ
เอาจังหวัด
เยอะขึ้นหน่อยๆก็สุกที่นี่
งานพอในสางนี่
ให้ลูกเคยพูดคน
ยังมาแล้ว มาเอาเจอคือไหนรถกรกฎอันให้รถอีกมันแตกปั่น มันฝนตกดิน
ดึงบ่ได้
ดึงว่าอะไร กรกฎเมียแล้ว
ว่าจะไปโค้ดึงน่ะไปโค้มันบ่ทันได้ดึง
รถ บักยัน
สายมันแตกก่อน
รถบักยัน มันบ่ได้บรรทุกอ้อยมันมาแก้ดินมันหนดเทดินลงแล้ว บ่ขึ้นครับ มาเดือเอารถมาเดืออะไรนี่รถไปโค
มันจะรถเป่ามันจะรถเป่า
รถเป่ารถเป่า นี่อยู่ห้วยยางนี่ทางเขาร้านมันนี่ไหม
ถามบางนี้ก็ได้ครับมองอันมองโกบักข้อใหญ่ทางเข้าบ้านนี่
บัก บักมีเคยมาเล่นดินดำอยู่
ใต้ร้านมันนี่
ใต้ร้านมันนี่
ทางเข้าบ้านนี่ครับมองโกบักข้อนี่
โอ้พยวิทย์
ถามผู้ชีวิตอยู่ ผู้นั้นนี่เป็นผู้ขับรถ <laughs> ผู้ชีวิตนี่
พยวิทย์ตัว แม่สิก็หาเป็นรถเนาะ
นี่มาเปลี่ยน
ของรถมา เป็นรังไหนเนาะเป็นรถพยากรณ์เหรอ ฟังโก้
ฝั่งลูกนี้กันเนี่ย
ว่าติดมันจะไม่ยากหรอก ทั้งที่บ้านหรอกเพราะมันเขาจะเอารถไว้
โอ้ย ไทยเฮาดอก
มันเป็นย่านหัวมันนี่
เรียนอยู่มันอยากอายคนนะเขาก็ได้อายเขาเจ้า
ติดไว้สักคนมา
โอ้ยเขาเถ่ากัน เขาเจ้ามาสักอย่าง
โอ้ย กูก็เดี๋ยวมึงนี่แหละกูเจ้าให้เนาะ
เรียนอยู่ คอยอยากเล่าอยู่นะแต่ว่าเมียเดี๋ยวท่านตามเมีย
กูว่าอยู่กันรถมาแห้งเนี่ยขายได้สิงานมันหลายเนี่ย
สลิง สลิงขาดวะ
อัน
มันบ่ขาดแล้ว มันบ่ขึ้น
มันเป็นไร
รถลงข้างมันบ่ขึ้น
สิออกมาอีกคันหนึ่งอยู่นี่
10 ล้อนี่ใหญ่กว่ารถไถ
มันบ่ต่อรถน้อยนี่ล่ะ
รถ เขาเพิ่นห้ามข่อย รถ 10 ล้อนี่ต้องเอา 10 ล้อมาดึง
เขา
มันจังขึ้น
สองคันแม่ รถไถคันหนึ่งโย่ทางก้นมันก็
ขายแล้ว ขายหมดแล้ว มันเฮีย
เอียงดินบ่ได้เอาลงบ่
บ่เฮียน
บ่มีดิน
ก็ไปซื้อรถล่ำแล้วเว้ย
นี่คือว่ารถดัก
รถล่ำน้อย
ก็รถหลังก็รถ 10 ล้อ 10 ตัน
มันก็ไปหมุนแล้วเว้ย
เอารถไถคันหนึ่งมาโย่ทางหลังมาเนี่ย คันหนึ่งดึงหน้า ขึ้นได้บ่วะ
กันได้เมียทางเฮียนนั่นก็ได้
มันก็เป็นแต่ขึ้นอยู่
มันก็บ่หลบ เดี๋ยวซื้อรถซื้อสด รถล่ำน้อยใหม่ๆ
ก็แล้วอันพวก
คือพวกมี
โอ้ย โทรศัพท์นี่ โทรศัพท์นี่แนวถ่ายคืนบ่เห็นหง
เพิ่นว่าจังได๋ซะพ่อเฒ่า
พญวิทย์อยู่ ถามพญวิทย์
ถามพญวิทย์อยู่ ถามพญวิทย์อยู่ว่าซั่น
บ่ บางเว้นนี่ข่อยเอะใจอยู่ คืออยู่ ข่อยว่าสิขึ้น ว่าขึ้นห้วย ย่านว่าซุมเจ้าว่า
คันแม่นกูอยู่ กูบ่ให้เอาลงนี่ คันมึงสิมานั่น กูเอามาขึ้นไปลงนั่น ก่อนบอกสภาพไปลงนั่น
มันบ่ใช่ล้าน
บ่เลย 2-3 แสนนี่นะครับ
แม่นบ่
ของมึงมีเท่าไหร่ก็มึงซื้อสดเนี่ย
800,000 หางล้อเดียวดอก
มันก็เลยบ่มีแฮงเหมือนมัน
รถอย่างมันบ่มีแฮง
ที่ดินนั่นก็เอาออกเบิดล่ะ ก็แม่นอยู่นั่นล่ะวะ ข่อยไปสิไปหาใช้แล้วก็สิ มันก็บ่ได้ เงินน่ะ
เขาเจ้าเว้ายาก
โอ้ย ข่อยอยากมีแมคโครเลย สายัณเลย
ออกแพงกว่า
เออ บ่ เขาเจ้าเว้ายากบ่
ข่อยอยากมีแมคโครร้อยยี่แล้ว
ข่อยแบ่งพันเรายังบอกปานนี้
มันไปเว้าน้ำหลาน
เอาก็ยังว่ารถผมนั่น 5,000 เราเอานั่นยังว่า
บ่ พ่อใหญ่แบงค์พันนั่น เสียแบงค์พันนั่น เรายังบ่ได้
โอ้ย แม่นอยู่
ซ้ำนี่เราเอา 1,500 2,000 นั่น เอาซะไปซื้อเบียร์มากิน
บ่แล้ว นั่งเป็นกำลังใจซื้อ
โอ้ย เจ้าเหล่าบ่ยากนำข่อย เสียเวลา เอา บ่เฒ่าเฮ้ย
เอา เอา
เฮ็ดจังได๋ซั่น ข่อยเฮ็ดจังได๋ซั่น
บ่ให้เฮ็ดจังได๋
ซอยจังได๋ซั่น
บ่ให้ มันบ่ขึ้น
เสียเวลาซุมเจ้าปานนี้ เอาไว้ข่อยบ่ได้ว่า
เอา เอาไว้
ว่าน้ำใจเจ้ามาซอยนี่
เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้
มันบ่ขึ้นเนี่ย
เอาบ่เฒ่า
อ้ายบ่ขึ้น
คือบ่ได้ซอยกันดอก คนบ่ได้ซอยกันมันคือทาง
บ่แล้ว กูบ่ได้ บ่ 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 กูบ่แม่นสิหาเงินปานนั้น กูบ่
ข่อยคือบ่คือข่อยเด้ ว่าได้เงินให้กับปั๊บ โอ้ ขอบคุณหลายๆ พ่อเฒ่าวาสนา ได้ร่ำได้รวยเด้อ ข่อยเฮ็ดจังได๋ ข่อยได้มานอนเฝ้ารถเด้อ
เออ แม่นอยู่ดอก
เจ้าเฝ้าแล้ว
เออ แม่นเราล็อกไว้นี่มันก็บ่มีผู้มานั่นแหละ
มีไผ
รถบ่ได้ล็อกบ่ได้เด้
เออ
ประตูรถล็อกบ่ได้
เออ ล็อกบ่ได้ก็เอาไว้นี่มันก็บ่มีผู้มานั่นดอกอยู่นี่
บ่แบตสิบ่เนี่ย
มันมีคนรู้กันอยู่นี่ เชื่อกูบ่
แม่นอยู่ดอกหาข้อยก็บ่คิดว่า
กันมาทีมงานกูเขาบ่ว่าหยัง
อัน เดี๋ยวข้อยสิโทร
กู ประวัติ โทรไป
ถ้าเกี่ยวนะเจ้าจะคุยนำเพิ่นอยู่บ่
เออโทร อันเราบอกกันเลย มึงจะอันเขายืนนี่ไล่ละกี่ร้อย บอก
เออเพิ่นว่าแล้วเขายืนเลย700
เออ คัน750นี่ เขาล่มเขาก็เอาตามเนี่ยมันเขาจ้างอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้รถวัดวุ้นเขาแล้วเท่านี่เราว่ายากนี่กูเห็นมาจก
ตัวนี้ขึ้นมาน้องเจ้าไม่สอดใส่
อันตอนมึงรถมึงคาเห็นอยู่บ่
แต่ไม่สอดใส่แล้วมันขึ้นแน่นอน จะได้จังซั่น
ที่ของอีพีนี่รอบสองนี่
บ่ไล่ดึงเลยครับ โอ้ยดึงแล้วครับมาขึ้น10 ล้อหนัก